ทุกท่านคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าก๊อกฝักบัวหรือวาล์วฝักบัวกับสต๊อปวาล์วเหมือนหรือต่างกันอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบให้ทุกท่านในคลิปนี้ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ วาล์วฝักบัว คือประตูน้ำที่ทำหน้าที่คอยเปิดปิดน้ำ ส่วนใหญ่ใช้กับฝักบัว Head Shower Rain Shower และอื่นๆ ที่มีการเปิดปิดน้ำอยู่เป็นประจำ หรือบ่อยครั้ง เนื่องจากถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรง ทนทาน สวยงาม และมีขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งาน ส่วนสต๊อปวาล์วนั้น คือประตูที่ทำหน้าที่คอยเปิดปิดน้ำเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่ใช้กับสายฉีดชำระ ชักโครก สายน้ำดีอ่างล้างหน้า และอื่นๆ สต๊อปวาล์วจะเป็นวาล์วน้ำที่มีการเปิดตลอดเวลา จะปิดเฉพาะกรณีที่อุปกรณ์ต่อพ่วงนั้นๆมีปัญหา แล้วทำการแก้ไข เช่น มีการรั่วซึมของชักโครก สายฉีดมีน้ำหยดตลอดเวลา และอื่นๆ และเนื่องจากสต๊อปวาล์วถูกออกแบบให้มีขนาดเล็ก และไม่ได้ถูกออกแบบให้เปิดปิดน้ำบ่อยๆ
จึงไม่แนะนำให้นำสต๊อปวาล์วมาใช้แทนฝักบัวนะคะ
จบแล้วนะคะสำหรับ Karat How to EP 12 หลายคนคงเข้าใจความแตกต่างระหว่างก๊อกฝักบัวหรือวาล์วฝักบัวกับสต๊อปวาล์วกันแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงเลือกใช้งานได้อย่างเหมาะสมอย่างแน่นอนค่ะ และใครอยากให้เราแก้ปัญหาอะไรหรือรีวิวอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สาย DIY ไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะ